สวัสดีครับพี่
อ้าว <laughs> สวัสดีครับ
เอา กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะ ทำกับข้าวเลยนะครับวันนี้มี2เมนูนะวันนี้มี2เมนูเลยนะ
โอ้โห
เมนูโบราณเลยเหมือนหน้าตาคนทำเลยนะครับ หนึ่งเลยนะเรามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลยหนึ่งเลยนะเมนูโบราณนะครับ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับ กับ ไหลบัวนะครับไหลบัว ผัดน้ำมันหอย
Yo Okay.
นะครับไหลบัวผัดน้ำมันหอยหากินยากมากนะครับ
ครับ
นี่เลยเมนูโบราณเลยวันนี้นะเราจัดเมนูโบราณนะครับแซ่บๆเลยวันนี้อร่อยมากนะครับ มาดูเครื่องปรุงกันเลยทีเดียวนะ เครื่องปรุง เมนูนี้นะครับเอาฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนก่อนเนาะ นะครับปลาเนื้ออ่อนก็ต้องแน่นอนนะครับต้องเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับฉู่ฉี่นะครับกะทิ เราใช้หัวกะทินะครับ นี่เลยนะ แล้วนี่ก็เลยกะปินะครับเกลือนะครับผงปรุงรส นะหรือว่าผงนัว หอมนะครับ กระเทียม มะกรูดนะครับพริกนะครับ ข่า ตะไคร้นะครับ นี่พริกแดงจินดาสวยๆเลยนะพริกแห้งนะ แล้วก็ ขมิ้นนะขมิ้นใส่นิดหน่อยนะเราจะเอาสีสันเขานะครับขมิ้นเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเป็นอะไรที่ดีมากใส่ไปนะครับดับคาวได้ด้วยนะครับ ขมิ้นเนี่ยนะครับ ส่วนนี้นะเราทำ2เมนูนะครับเราทำ2เมนูเราก็เลยหั่นไว้แล้วนะครับ ตะไคร้นะครับข่าผิวมะกรูดหอมเราปอกเตรียมไว้แล้วนะครับกระเทียมนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้นะ ในส่วน ผัดไหลบัวน้ำมันหอยไหลบัวน้ำมันหอย น้ำมันหอยไหลบัวเอ้ย เอายังไงก็ได้นะ แน่นอนเลยนะครับ ไหลบัวนะไหลบัวสวยๆเลยนี่ หากินยากมากนะ เมนูโบราณจริงๆวันนี้นะครับ น้ำมันหอยแน่นอนนะครับ น้ำตาลนะครับอันนี้กระเทียมสับเราเตรียมไว้เลยนะ ฉู่ฉี่นะครับฉู่ฉี่เมื่อกี้ลืมบอกไป เขาจะออกหวานนิดๆเราใช้น้ำตาลโตนดนิดหน่อยนะจะไม่เผ็ดมากนะครับจะไม่เผ็ดมาก จะหวานนิดๆนะครับหวานมันนะครับ หวานมันนะอารมณ์ฉู่ฉี่จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะลงมือเลยเจ้นะไม่เสียเวลาแล้วเพราะทำ2เมนูนะครับ
Yo Okay.
พริกแกงนะพริกแกงปกติก็ไม่ได้ซอยพริกอย่างนี้หรอกนะครับแต่ว่าพริกแกงฉู่ฉี่เขาจะต้องละเอียดมากพริกต้องละเอียดมากเราก็เลยซอยเพื่อจะได้ตำง่าย ใส่พริกประมาณที่ผมหยิบมาใส่นะหยิบมาอย่าหยิบมาหั่นมาสักครู่นะ ต่อเลยนะครับ ผิวมะกรูด นะครับต่อด้วยผิวมะกรูดก่อน นะครับ นี่ผิวมะกรูดนะครับ ข่า นะครับ เพราะว่าเขาจะแหลกยากนะครับ พริกแกงฉู่ฉี่ต้องละเอียดประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยมาดูเลยนะครับ ต้องละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ เราใส่ส่วน ที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เครื่องแกงเขามีอะไรบ้างนะครับก็มีขมิ้นนะครับเราใส่ขมิ้นเพราะว่าสีเขาจะด้วยสวยเวลาเรา ไปทำฉู่ฉี่นะครับเราใส่ไปแล้วนะครับโอ้ปลาเนื้ออ่อนเราสวยมากวันนี้นะ4ตัวนะ4ตัวนะนี่ พริกแกงเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับพริกแกงที่เราตำใช้ส่วนผสมประมาณนี้นะครับ
Yo Okay.
หัวกะทินะครับ หัวกะทิ ใส่เลย ใส่เท่านี้พอก่อนนะใส่เท่านี้พอก่อนเพราะเราจะ คั่ว พริกแกงนะเราจะคั่วพริกแกงเขาก่อนนะ เราจะคั่วพริกแกงให้สุกก่อนนะ เบาไฟนิดนึง ค่อยๆหยอดกะทิไปนะครับค่อยๆหยอดกะทิไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้พริกแกงเขาหอมนะค่อยๆหยอดกะทิไป เพื่อให้พริกแกงแตกมันนะ เพื่อให้กะทิแตกมันนะครับ ผัดให้พริกแกงแตกมันเลยนะครับ นี่เลย ให้พริกแกงแตกมันเลยนะ ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมากไม่ต้องอ่อนมากนะครับ หอมพริกแกงมากเลยนะครับ พริกแกงเราหอมมากเลยนะครับ พริกแกงหอมได้ที่แล้วนะครับ เพิ่มกะทิลงไปนะครับเพิ่มกะทิลงไป นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเพิ่มอีกหน่อยนะเดี๋ยวเวลาเราเคี่ยวไปมัน กะทิเขาจะงวดนะครับกะทิเขาจะงวดลง ประมาณนี้นะครับ พริกแกงสีสวยมาก นะครับพริกแกงสีสวยมาก โอ้ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวน้ำล้างครกสักหน่อย นะครับ น้ำล้างครกเราสักหน่อยนะเอากะทิเลย นะครับ กะทิเลยล้างครกเลยเรา โอ้พริกแกงสีสวยมากเลยนะครับ แดงด้วยเหลืองด้วยนะ ขอบคุณขมิ้นนะครับขมิ้นเราสีสวยมาก โอเคสวยจริงๆสวยจริงๆ เดือดประมาณนี้นะ เดือดประมาณนี้เราใส่ปลาไปได้เลยพระเอกของเรานะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ โอ้สีสวยมาก ใส่ไปเลย4ตัวเลย อ้าว โอ้ไซส์กำลังน่ากินเลย นะ อย่าไปคนนะตอนนี้อย่าไปคนนะครับแต่อย่างนี้ได้นะครับ นี่ เอาพริกแกงมาทุ่มๆเขาหน่อย นะอย่าไปคนนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเอาไฟ แรงถึงไฟกลางนะครับไฟกลางนะครับเรา หรี่ไฟให้เขาเป็นไฟ อ่อนๆนะเป็นไฟอ่อนๆเคี่ยวอย่างนี้ครับ เคี่ยวไว้สักพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับตัวปลานะครับ อ่ะ ในขณะที่รอต่อเลยนะครับ ในขณะที่รอ ต่อเลยเพราะเราทำ2เมนูนะครับ นี่เลย ไหลบัวเรานะครับ ขณะที่รอปลาเขาสุกนะครับ โอเค นี่เลยตรงนี้อร่อยมากนะตรงนี้อร่อยมากนะครับ เขาจะกรุบกรุบหนึบหนึบนะครับ นี่นะครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ในขณะที่รอปลาสุกนะครับ รอปลาสุก ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดแล้วก็หั่นฝอยเตรียมหั่นฝอยไว้ได้เลยนะครับเตรียมหั่นฝอยไว้ได้เลย นี่วิธีนะครับ อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนี่ครับ ซอยเลยนะครับซอยถี่ยิบเลย นะครับ เท่านี้พอนะครับ ส่วนนี้เก็บไว้นะครับ เท่านี้พอเลยนะ
พริกแกงไว้สักครู่นะครับหั่นเลยแล้วก็โรยนะ พริกแกงนะครับวิธีหั่นนะหั่นนี้เลยนะ นี่ แบ่งเป็นสองก่อนนะครับแบ่งเป็นสองนะครับ นี่ฝอยๆอย่างนี้เลยนะฝอยๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค อย่างนี้เลยนะ นี่เลย อุ้ยไม่สวยไม่สวยไม่เอามา เอาที่สวย
อย่างนี้เลยนะครับนี่แล้วเราก็แยกเม็ดเขาไว้นะ แยกเม็ดออกเลยนะนี่อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไว้โรยตอนที่เขาเสร็จแล้วนะครับนี่ ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดซอยนะเตรียมโรยนะครับ เตรียมเสร็จแล้วนะครับในส่วนของฉู่ฉี่เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนเรานะครับ ต่อเลยนะ
แต่งให้เขาสวยงามหน่อยนะนี่เลยแต่งสวยงามเลยนะครับ พริกที่เราหั่นฝอยไว้แล้วนะครับโรยเลยนะ สวยงามมากสวยงามมากนะครับ แล้วมะกรูดหั่นฝอยนะ ซอยฝอยๆเลยนะครับ
นี่เสร็จแล้ว
Yo Okay.
ใส่น้ำมันไปก่อนเลย ตั้งกระทะ เท่านั้นพอนะครับ ให้ กระเทียมหอมนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องให้เหลืองนะ ต้องให้เหลืองเลย ไหลบัวเราหั่นไว้เตรียมแล้ว ปรุงรสตามชอบได้เลยนะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย แน่นอนผัดน้ำมันหอยก็ต้องน้ำมันหอยนะ น้ำมันหอยเยอะๆหน่อยนะครับ น้ำตาลทราย โรยเลย น้ำตาลทรายก็จะหวานนิดๆนะครับ
น้ำปลาไม่ต้องนะเพราะน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวมันมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะครับ
ปิดไฟ ใส่จานกันเลยทีเดียว โอ้เมนูนี้หากินยากนะ
Yo Okay.
ช้อนพร้อม อาหารพร้อมข้าวพร้อม นมพร้อม กิน อร่อยจริงเดี๋ยวขออีกคำก่อน นี่เนื้อเลย พริกแกงด้วย นี่ พริกแกงด้วยนะ ไหลบัวน้ำมันหอยเรา นี่เลย อาหารโบราณ คำใหญ่ๆเลย
Yo Okay.